สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายตรงด้านล่างนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นเดือนที่เจ็ดของปีหรือเป็นเดือนที่สองของช่วงกลางปีนะครับ เผลอแป๊บๆก็กลางปีกันแล้วเนาะ ทีนี้ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ดูได้จากด้านล่างนะครับ ผมทำให้แล้วเนาะตรงนี้ แล้วก็จุดกำเนิดตนุตรงนี้นะครับ สีแดงเนาะ ทีนี้ ในเดือนกรกฎาคม หกห้า นี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสี่ดวง ก็กลางๆครับไม่มากไม่น้อยซึ่งจะมีดาวมฤตยู ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธย้ายราศีสองรอบนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่นัยยะของดาวพุธย้ายราศีสองรอบกันเลยนะครับ ดาวพุธเนี่ยเดินขนาดมีดาวพุธสี่ประเภทนะครับ ดาวพุธเนี่ยเขาจะมีการที่แบบเดินปกติ นี่คือดาวพุธสุภเคราะห์ มีเพียงแบบเดียวเท่านั้น ก็คือเดินหน้าปกตินะครับ ก็คือรอบสองที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ก็จะหมายถึงการมีสติ การมีการวางแผน มีการรอบคอบ ทำให้เอาตัวรอดได้ เพราะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะครับ ก็คือไหลลื่นและเอาตัวรอด ทีนี้ การที่ดาวพุธอีกสามประเภท ประเภทแรกคือนิ่ง นิ่งอยู่กับที่ แปลว่าไม่ให้คุณและไม่ให้โทษ แต่ไม่ส่วนมากจะไม่มีการพยากรณ์ในการ ไม่ค่อยนำมาพยากรณ์เท่าไหร่ แล้วก็มีลักษณะของคาร์มนเนาะ แล้วก็อีกสองประเภทก็คือดาวพุธเดินหน้าเร็วกว่าปกติ อันนี้จะอยู่ในเดือนนี้นะครับหมายถึงการมีสติหรอกแต่ไม่รอบคอบ หมายถึงการตกหล่นได้หน้าลืมหลังนะครับ การตกหล่นในที่นี้หมายถึงว่าพวกประเภทตกม้าตายตายน้ำตื้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือด้วยการที่ไม่วางแผนนะครับ ทีนี้ อีกประเภทหนึ่งประเภทสุดท้ายที่ร้ายที่สุดก็คือไม่มีอะไรเลยทั้งสักอย่าง ก็คือดาวพุธถอยหลัง ดาวพุธถอยหลังแปลว่าไม่วางแผนไม่รอบคอบไม่มีสติครับทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด และอีกอย่างหนึ่งคือหมายถึงการล่าช้าด้วย ของการติดต่อการสื่อสารการพูดการเจรจา รับปากตกคำรับใคร ขอโทษ ตกปากรับคำใครนะครับ ก็จะทำไม่ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือต้องผัดต้องเลื่อนออกไปนะครับ การสื่อสารการติดต่อใดๆก็จะเลื่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นก็จะผิดพลาดนะครับ ประมาณนี้ คือมันถึงการติดต่อทั้งหมดของโลกเลยนะครับ จะมีการถอยหลัง หมายถึงว่า มันไม่ไปหน้ามาหลังอะพูดง่ายนะครับ เดินหน้าสามถอยหลังแปดอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่เรื่องเนาะ ทีนี้ อ่ามันก็ค่อนข้างเป็นดาวพุธบาปประเคราะห์ทั้งหมดในสามประเภทไม่ว่าจะนิ่งจะเดินหน้าเร็วหรือถอยหลังนั่นเองนะนะครับดังนั้นจึงต้องระมัดระวังให้มากๆในการโคจรในแต่ละครั้งทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของเรานะครับก็คือดาวอาทิตย์เนาะดาวอาทิตย์จะมีการโคจรยกย้ายราศีในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าจึงแบ่งออกเป็นสองช่วงในแต่ละเดือนนะครับช่วงแรก หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคมนั้นดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนลาภลาภะ ตนุเดินเข้าหาลาภะก็ปังมากๆเพราะได้สองตำแหน่ง คือไม่ได้ไม่ใช่สองตำแหน่งหมายถึงตำแหน่งที่อ่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีและก็ได้หนึ่งตำแหน่งนะครับจึงหมายเหมือนกับเป็นการสองตำแหน่ง ตนุเดินเข้าไปหาลาภแปลว่าตัวเราต้องการลาภผลเราต้องการสิ่งที่มันแบบดีๆเราจึงแบบทะเยอทะยานอยากจะได้มันมา พูดง่ายว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้อาทิตย์คือชื่อเสียง หมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีการเด่นนะครับพูดง่ายว่าโดดเด่นนะครับอย่างน้อยคุณจะได้โดดเด่น อย่างมากคุณก็จะมีการเลื่อนขั้นเพราะดาวอาทิตย์คือเลื่อนขั้นนะครับ ก็เลื่อนขั้นได้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องคือแทบจะไม่ต้องแบบสู้รบปรบมือกับใครแต่จงจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนทุกคนบางคนมีดาวอาทิตย์อยู่นี่อังคารอยู่นี่หรืออังคารอยู่นี่อาทิตย์อยู่นี่นะเล็งกันอย่างเงี้ยก็มีอุปสรรค มีศัตรูนะครับคือพูดง่ายว่าต้องแข่งขันกับคนที่ฝีมือสูสีกันอ่าถ้ามีอาทิตย์อังคารนะครับเป็นคนที่ต้องทำอะไรต้องบุกบ่าฝ่าฟันด้วยกันสู้รบเสมอเพราะดาวอังคารคือดาวขุนพลอาทิตย์คือ ชัยชนะดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการสู้รบเพื่อได้ชัยชนะนะจะเป็นคนแบบนี้เสมอนะครับในชีวิตนะถ้าใครมีในดวงชะตาแต่ถ้าเปิดเป็นแค่ดาวจรแบบนี้ก็เออแค่เดือนเดียวก็แค่นั้นแหละนะครับหมายถึงการแข่งขันการต่อสู้จะดีแต่ถ้าเป็นลักษณะของการอันก็จะแนวเรื่องของอุบัติเหตุได้นะครับอาทิตย์อังคารเนี่ยก็ยกตัวอย่างให้ฟังไม่ใช่ไม่ใช่ในดวงนะครับแต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะทีนี้ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภเนี่ยก็แปลว่าเรามีโชคมีลาภกับตัวจำไว้ว่าได้กับตัว ผลจะเกิดขึ้นจากตัวไม่ใช่เกิดขึ้นจากผลงานไม่ใช่เกิดขึ้นจากสิ่งใดนะครับหมายความว่าอะไรอย่างเช่นดาราต้องใช้ตัวเองเล่นตัวเองละครหมายถึงนักแสดง การ ละครต่างๆอ่ะเอออย่างเช่นอ้ำนุ่นอย่างเงี้ยครับที่หมายความว่า เขาต้องใช้ตัวเองเนี่ยเล่นเข้าใจไหมครับอืมเล่นเองเจ็บเองแต่เขาก็โดดเด่นด้วยตัวเองเขาเรียกว่าชื่อเสียงก็คือนามนั่นแหละอ่าอาทิตย์เนี่ยคือนามนะครับนามในที่หมายความว่าชื่อครับ คือเพราะว่ารูปร่างอย่างนี้อ้าว คนเราหน้าตาก็เหมือนกันหมดคือคือจริงอยู่ว่ามันแตกต่างกันนะแต่ว่าเราจะจำแนกแยกแยะยังไงไม่ได้ถ้าไม่มีชื่อชื่อสำคัญชะไหนก็เพราะว่าเป็นตัวแยกแยะคนนี้แหละครับว่าอ๋อชื่อนี้มันกับหน้าตาแบบเนี้ยก็คือเอกลักษณ์คือคนคนนั้นเข้าใจไหมครับดังนั้นก็คือดาวอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยก็คือพวกนามครับ นามคือชื่อ ชื่อคือตัวตน อย่าลืมนะครับ ชื่อคือตัวตนของมนุษย์ อ่า เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่านามธรรมไม่ใช่รูปธรรม เพราะว่าสมมติว่า บอกแค่ชื่อ อ่า ชื่ออ้ำพัชราภา อ่ะเรารู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง เราจะนึกถึงหน้าตาได้ ถ้าเราเห็นชื่อ นั่นแหละครับเขาเรียกว่านามนะครับ คือมันเป็นอีกสัญลักษณ์รูปแบบหนึ่งเขาบอกว่า ชื่อสำคัญไฉนก็เพราะว่าเอาไว้เรียกแทนตัวนั่นแหละครับ อืมเอาไว้แยกแยะคนเนาะว่าอ๋อถ้าอ้ำพัชราพัชราภาคือหน้าตาแบบนี้ ถ้าอ้ำอื่น อ้ำอภิชาติเงี้ยเออก็เป็นผู้ชายนะอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมันคือตัวแยกแยะได้เนาะก็คือนามเนาะนี่คือความสำคัญนะครับ ของของคำว่านาม แล้วก็คำว่าของดาวอาทิตย์ด้วย นี่คือ ความลึกซึ้งที่ที่แต่ละคนจะตีได้หรือเปล่า รับรองว่าไม่มีใครพูด เพราะผมนึกขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้ แต่รับรองไม่ผิดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเรามีเหตุและผลในการทำนายนะ อ่า ทีนี้ ด้วยการที่ดาวอาทิตย์เป็นลาภแปลว่านางแบบนายแบบ คือตัวเองต้องเดินแบบใช่ไหมครับ และเป็นไม้แขวนให้กับเสื้อผ้าเห็นไหมครับ ก็คือหมายความว่าพวก ambassador ต่างๆด้วยเนาะ ก็คือพวกแบบเอ่อเป็นภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์สินค้าเห็นไหมครับ ขนาด ดูหน้าตาก็รู้เลยว่าอ๋อโฆษณานี้อย่างเงี้ยครับ อืม ใช่ไหมอย่างเช่นเอ่อ ง่ายที่สุดก็คือชมพู่ ถ้าถ้านึกถึงชมพู่เวลาแบรนด์ก็จะเป็น ambassador ของ Samsung อ่าใช่ไหมครับ จะนึกถึง Samsung ทันทีอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยเขาก็จะใช้ลูกเล่นการตลาดแบบนี้แหละครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่เป็นลาภเนี่ยแล้วมาจากตัวตนแปลว่า ตัวเราขายขายตัวเราได้ หมายถึงว่าไม่ได้ขายตัวนะ แต่หมายความว่าขายเอ่อเขาเรียกอะไร ขายภาพลักษณ์อ่าขายรูปลักษณ์ขายภาพลักษณ์นะครับได้ คือมันเป็นแค่นามธรรมไม่ใช่รูปธรรม ถ้ารูปธรรมคือการ บริการหรือขายตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของรูปนามธรรมเนี่ยหมายถึงขาย present ความเป็น เขาเรียกว่า ตัวเราหรือจิตวิญญาณของเรา หรือภาพลักษณ์ของเราเนาะประมาณนี้นะครับเอาไปต่อยอดได้เนาะประมาณนี้นะทีนี้ อีกหนึ่งตัวอย่างนิดนึงคือนักร้องครับก็คือใช้เสียงตัวเอง แล้วผู้ผู้ประกาศข่าว วี เจ อะไรแบบนี้ครับก็จะได้แนวนี้ด้วยนะครับหมายว่ามีชื่อเสียงมีความโดดเด่นเด่นดังเนาะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวมฤตยูนะครับที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับในเดือนนี้ดวงแรกย้ายสักที อยู่มาเจ็ดปีนานนม แบบ เวอร์วังอลังการเนี่ยครับในภพสุภะสุภะคืออะไรครับผู้ใหญ่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึง ความสำเร็จ มันแปลกตรงนี้นะดาวมฤตยูเนี่ยไอ้คือผมพยากรณ์ไปแล้วสามารถย้อนกลับไปฟังได้สำหรับคนที่ยังไม่ฟังใน playlist นะครับคืออย่างนี้ดาวมฤตยูเนี่ยมัน มันสร้างอะไรขึ้นมาแบบแปลกๆอืมเขาเรียกว่าเพี้ยน แปลกและเพี้ยนคือดาวมฤตยูคือดาวพลิกผันวงกลมอะครับกลิ้งๆเหมือนลูกบอลนะครับ จับทิศจับทางไม่ถูกแปลว่าเจ้าชะตาจะไม่มีวันรู้เพราะมันแปลว่ากะทันหันด้วยนะดาวมฤตยูเนี่ยจำไว้ว่ามันคือความกะทันหันอย่างเช่นยกตัวอย่างแต่ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ยกตัวอย่างเช่น การขับรถแล้วพลิกคว่ำ อืมนะก็คือการพลิกกับตาลปัตรแบบทันด่วนคือกะทันหันนะครับอ่า แต่มันคืออาเพศด้วยดังนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นคือถ้ามันไปอยู่ในเรือนที่ที่ไม่ดีนะครับ อ่าอย่าขับรถเร็วเด็ดขาดสำหรับคนคนนั้นนะครับอย่างเช่นอาทิตย์อังคารและมีมฤตยูอยู่ด้วยเนี่ยร้ายมากนะครับหรือดาวมฤตยูเล็งอย่างเงี้ยครับก็ระวังเนาะดังนั้นเนี่ย เรื่องของการขับรถขับลาสำคัญมากถ้าไปอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะพวก ซีสต์เนื้องอกแล้วก็มะต่างๆนะครับก็ค่อนข้างเซนซิทีฟในการที่จะพยากรณ์เนาะก็ขอพูดว่ามะแล้วกันนะครับก็คืองอกเงยไม่มีวันสิ้นสุดคือเขาเรียกว่าเซลล์แบ่งตัวผิดปกติก็จะเป็นแนวๆนั้นเนาะอืม ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเรือนมรณะ ทีนี้อยู่ในเรือนสุภะแปลว่าจาก จากลาพลัดพรากจากลาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่แล้วก็หมายถึงญาติพี่น้องหมายถึงจากเป็นจากตายได้เลยนะเพราะมฤตยูเนี่ยอาเพศครับแล้วอยู่เจ็ดปีดังนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีมฤตยูเนาะดังนั้นเนี่ยระมัดระวังจะมีการ คือบางคนเสียพ่อเสียแม่บางคนเสียญาติผู้ใหญ่ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะน้อยส่วนคือหมายถึงว่ามันต้องสัมพันธ์กับพ่อแม่ด้วยในเรือนพันธุเอย แล้วก็สุภะเนี่ยมันแปลว่าผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะโดนโดนตามตัวเลยนะถ้ามีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยเอออันเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างจะต้องระวังมาก ทีนี้ พลิกไปยังต่างถิ่นต่างแดนบางคนบอกว่าโอ้ย ไม่เคยคิดจะไปหรอกแต่ก็ได้ไปเฉยเลย ไอ้คนที่ไม่อยากจะไปเนี่ยมันได้ไปและไอ้คนที่อยากไปเหลือเกินกลับกลับมาบ้านต้องมาอยู่บ้าน เออมันคือหมายว่าถิ่นเกิดนะครับเออมันจะต้องเข้ามาถิ่นเกิดหมายถึงว่า เอ่อบางคนอยู่ต่างประเทศแต่พอดาวมฤตยูออกปุ๊บกัมมะเนี่ยได้กลับมาประเทศเหมือนเดิม ก็มี มันมันหมายความว่าแล้วแต่ดวงชะตาเราอยู่ในดวงอะครับว่ามันเป็นยังไงถ้ามีดวงทิ้งถิ่นฐานอย่างเช่น มันหมายถึงพันธุนะครับ พันธุคือดาวอังคารดาวอังคารได้ไปอยู่ในอริ ในอยู่ส่วนมากนะถ้าถ้าถ้าเจอนะก็คือมรณะ ถ้าเผื่อพันธุมรณะเนี่ยหรือพันธุวินาศเนี่ยสองอย่างเนี่ยจะชอบทิ้งถิ่นฐานหมายถึงว่าไปอยู่ต่างประเทศเลยครับอยู่คือหลายคนเจอต่างประเทศแต่น้อยคนจะเจอ ต่างถิ่นนะครับเออจะมีลักษณะของการที่ คือไม่อยู่บ้านเกิดพูดง่ายๆนะครับประมาณนี้เนาะก็คือเรียกว่าดวงทิ้งถิ่นฐานนะครับก็จะพลิกตัวเองให้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศติดต่อกับต่างชาติเนาะแต่ก็จบจบแล้วนะ เข้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมแต่ระวังตอนถอยนี่แหละก็คือยังไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าคือเมษายนปีหน้าถึงจะจบอย่างแท้จริงคือเข้าเรือนกัมมะที่เข้าเรือนกัมมะจะเป็นยังไงบ้าง จะไม่พูดมากเพราะมันอยู่เจ็ดปีมีอะไรให้พูดอีกเยอะครับมฤตยูเข้าเรือนกัมมะพลิกผันเรื่องการงานโอ้ เปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นบอกเลยว่าเปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นวิธีการเตรียมรับ พร้อมดาวมฤตยูไม่ได้ร้ายนะครับคือไม่ได้ร้ายมากสำหรับที่อยู่ในเรือนสุภะกับเรือนกัมมะสำหรับคนสิงห์ไม่ได้ร้ายมากโชคดีเพราะอะไรเสาร์ก็ อริ มรพฤหัสก็มรณะอืมแล้วถ้ามฤตยูร้ายอีกนี่คือแย่แต่ดีแล้วที่ไม่ร้ายนะครับดังนั้นมฤตยูจะพลิกผันเรื่องการงานส่วนใหญ่แล้วก็ปัจจุบันกรรมจะวุ่นวายเพราะมีดาวอริกระตุ้นและมรณะกระตุ้นดังนั้นเนี่ยมฤตยูจึงให้ร้ายในลักษณะของการที่วุ่นวายในเรื่องของชีวิตประจำวันหนึ่งละเพราะเป็นภพปัจจุบันกรรมสอง การงานจะพลิกผันบ่อยเปลี่ยนงานอยู่นั่นนะครับตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานอยู่นั่นน่ะแต่ว่าองศาแรกๆคงยังไม่มากเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าคือสี่เดือนแรกเนี่ย เพราะว่ามันจะอยู่ในเรือนกรรมะแค่สี่เดือนแรกแล้วก็จะถอยมาสี่เดือนแล้วก็จะเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งคือเมษายนปีหน้าเนาะดังนั้นไอ้เมษายนนู่นแหละอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยจนถึงพฤศจิกาเนี่ยยังอาจจะยังไม่เกิดผลอะไรมากครับเพราะว่ามันองศาน้อยๆแต่มันถอยหลังเนี่ยสามสิบองศาเลยดังนั้นเนี่ยกินคือมันถึงลายคูณสองอืมต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ย้อนกลับไปฟังได้เนาะถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมจบเพราะว่า มันเยอะเกินไปต่อไปดาวพุธมันมีให้พูดอีกเยอะนะครับดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบสองกรกฎาคมหกห้าเสิร์ชดาวพุธในเรือนกรกฎเนี่ยแหลเก่งไม่ได้หมายถึงคุณนะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ด่าใครแต่หมายความว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวพูดดาวเจรจา เป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำต้นธาตุโอ ไหลลื่นเก่งปลาไหลใส่สเก็ต ปลาไหลชุบน้ำมันใดๆนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาจะเป็นคนที่แบบหมายถึงว่าคนทุกคนน่ะ ทุกคนนะสิบสองราศีนะ จะเป็นคนที่ การล่อนอ่าพูดง่ายๆจะมีการปิดบังมีการโกหกกันบ่อยเนี่ยคุณเนี่ยดาวพุธในเรือนวินาศแปลว่าพูดโกหกพูดปิดบังพูดแบบนินทาว่าร้ายกันอืมจะเป็นแนวแนวนี้เล็งกับดาวเสาร์ ถ้าคุณไปว่าร้ายคนอื่นเขาแบบนินทาเนี่ยเรื่องจะแตก ดาวอาทิตย์เข้าเมื่อไหร่นะสิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยความลับแตกเพราะดาวอาทิตย์คือความสว่าง ยูวินาศคือความลับดาวจันทร์คือกลางคืนมันลับหมดเลยของคนราศีสิงห์แต่ตัวเองเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวเองพูด ใครเป็นคนพูดเขาจะสืบก็สืบมาถึงตัวเองก็ความลับแตกอืมและอาทิตย์มันสว่างไงไม่มีความลับครับ อาทิตย์เข้ามาในเดือนมินาจะไม่มีความลับดังนั้นจึงหมายถึงความลับแตกแต่มันมีทุกเดือนมันเอ่อขอโทษมีทุกปีดังนั้นจึงหมายความว่า ความลับที่เป็นความลับคือถ้าเราไม่พูดก็จะเป็นความลับตลอดกาลแต่ถ้าเราพูดเมื่อไหร่นะเนี่ยความลับแตกนะครับแม้กระทั่งไม่พูดยังโดนขุดขุดคุยเลยครับจำไว้ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยแรงสำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ ชอบเด่นชอบดังอยู่แล้วพอเวลามีเรื่องคืออย่าปกปิดบอกเลยนะว่าอย่าปกปิดคนราศีสิงห์ทำอะไรให้ ให้เปิดเผยเสมอแต่คนราศีสิงห์ชอบทำอะไรเปิดเผยอยู่แล้วแต่หมายความว่าถ้ามีดาวกระตุ้นมันจะชอบปกปิดครับ และดาวใครที่เกิดราศีกรกฎลัคนาสิงห์อันเนี้ย คือตัวดีเลยเพราะเนื่องจากว่า อาทิตย์ในเรือนวินาศมีความลับแน่นอนบอกไว้เลยว่ามีแน่นอนแต่ไม่เยอะครับเพราะเป็นคนเปิดเผยแต่คนเราทุกคนต้องมีความลับมันเป็นเรื่องปกติเพราะมันมีวินาศทุกคนเข้าใจไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ายกเว้นวินาศเป็นในเรือนมรณะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความลับก็ได้ ทีนี้ อาทิตย์เป็นวินาศก็แปลว่าสว่างก็แปลว่าเก็บความลับไม่อยู่หรอกคนนี้นะครับยังไง ก็อย่าปิดบังแล้วกันพยายามเปิดเผยนะครับเราทุกอย่างจะจะดีจะ คือไม่มีเรื่องขุดคุยอะครับเข้าใจไหมขุดคุยก็ไม่เป็นไรก็อ่ะอยากคุยก็คุยไปสิมันไม่มีอะไรให้เลือกให้ให้เล่นอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ โดยเฉพาะตอนเกิดสุริยคราสครับตัวแรกแหละคืออาเพศครั้งใหญ่เลยนะครับสำหรับคนราศีสิงห์เท่านั้นนะครับเอ่อกับคนราศีกรกฎจะมีสองของสองราศีนี้ที่โดนเรื่องของสุริยคราสต่อไป ดาว พุธเล็งกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่สมพลแปลว่าอะไรรวมพลังกันเกิดความเข้มแข็งความวางแผนโครงการระยะยาวแปลว่าคุณมีอำนาจของการที่จะแก้ไขให้มันไม่จบได้อย่างเช่นสมมตินะ เอ่อสมัยก่อนเนี่ย สิบ ยี่สิบอ่าประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนวิวัฒนาการยังไม่ค่อยเข้ายังเป็นยุคคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตยังไม่รุ่งเรือง ดังนั้นเนี่ยใครทันบ้าง เวลาปากกาซื้อมามันแพงนะสมัยก่อนเนาะคือด้ามละสิบบาทแล้วเงินมันยังไม่ยังไม่เฟ้อขนาดนี้ครับเงินมันยังแบบว่า คือสิบบาทก็คือแพงนะสมัยก่อนทีนี้ ใครทันบ้าง อพอซื้อปากกามาใช้ สองสาม วันแห้ง มันใช้ไม่ได้มันเขียนไม่ได้คือเสียดายซื้อ สองสาม วันแล้วก็ต้องทิ้งไปซื้อสหกรณ์นะครับ แม่ก็เลยบอกว่า เอาไปจุ่มน้ำร้อนคือไม่จุ่มน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนเอาไปจุ่มน้ำอุ่นแล้วให้หัวปากกานะครับ มันก็จะทำให้หมึกละลายใช่ไหมมันก็เขียนได้อ่ะเนี่ยคือการทำให้ภาวะที่เราไม่ต้องโยนทิ้งแล้วซื้อใหม่ใช่ไหมครับปากกาก็คือหมายความว่ามันใช้ต่อไปได้คุณมีอำนาจจุดนั้นคุณได้สิทธินั้นนะครับหมายถึงว่าปัญหาบริษัทเนี่ยเข้มแข็งด้วยแปลว่าโอเคมันแก้ได้เออโดยเฉพาะดาวประจำตัวเข้ามาเนี่ยโอ้ แก้กาลกินีแก้ทุกอย่างแก้วินาศแก้อริได้หมดเลยครับแก้มรณะได้หมดเลยเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยสัมพันธ์เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสด้วยอาทิตย์เล็งกับเสาร์เป็นธาตุไฟก็แก้กันได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ใครที่เสวยในปีนั้นเนี่ยเป็นดาวจันทร์เป็นบริวารดังนั้นอาทิตย์จะเป็นกาลกินีคือตัวเองเนี่ยเป็นกาลกินี ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยจะแก้ได้ในเดือนนั้นนะครับคือไม่มีกาลกินีในดวงชะตานะครับก็ถือว่าแก้ไขอุปสรรคแล้วยิ่ง ยิ่งไปทำวันนั้นอ่ะก็จะแก้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยมากๆทีนี้ มีอำนาจในการที่แบบ ต่อต่ออายุได้เออนั่นแหละ ทีนี้ดาวดาวศุกร์ใช่ไหมครับ เอ่อผมพูดไปถึงอาทิตย์แล้วเนาะข้ามอ๋ออาทิตย์เป็นดาวประจำตัว ต่อไปดาวพุธบอกไปแล้ว ดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ราศีเมถุนในเรือนลาภดาวศุกร์มาจากสองเจ้าเรือนคือกัมมะกับเรือนสาชะสาชะกัมมะลาภะแปลว่าหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตาย ลาภะแปลว่า สังคมหรือเพื่อนจะเป็นคนช่วยจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการงานทำให้เกิดลาภเกิดผลแต่จงจำไว้ว่ามฤตยูเข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้ยังไม่เป็นผลแต่พอเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยเดือนนี้โดนเรื่องแรกแต่ดีเพราะเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าอะไร เลือกคนดีก็จะเกิดลาภแต่เลือกคนไม่ดีคือจบนะครับปัญหา เกิดการแตกแยกเลิกลากันดังนั้นเนี่ย มันวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวคือการเลือกคบคน เลือกคบคนดีก็พาน เขาเรียกอะไร คบบัณฑิตอะครับก็พาไปหาผลแต่ถ้าพบคนพาลมันก็พาไปหาความยากลำบากความเสื่อมโทรมในชีวิตเนาะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคบเลือกคบคนดีๆครับแล้วทุกอย่างก็จะได้ลาภอืม ก็คือเขามาช่วยเหลือให้เราได้โชคได้ลาภเนาะทีนี้ โอเคจุดสุดท้ายคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยดาวอาทิตย์ข้ามไปเพราะตัวเองพูดไปแล้วเนาะครับดาวประจำตัวเนาะอ่ะลืมบอกดาวศุกร์มาจากเรือนกัมมะกับเรือนสาชะโอเคบอกไปแล้ว ดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกห้าดาวพุธได้สามตำแหน่งนะครับดีมากกลุ่มหลักด้วยกลุ่มราศีเกิดหมายความว่า ดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาวิราช คือมีกำลังดาวพุธเป็นมหาจักรอันนี้ก็มีกำลังเพราะ ก็แหลเก่งเหมือนกันนะเออคือดาวพุธอยู่ตำแหน่งเนี้ยเอาตัวรอดเก่งตัวนี้ก็เหมือนกันสองราศีนี้จะเอาตัวรอดเก่งมากแล้วก็เป็นลักษณะของ การบุกบ่าฝ่าฟันเรื่องของคำพูดและเล็งแนวเกตด้วยพูดเยอะพูดมาก จำไว้ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวและหมายถึงพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสี พูดน้ำท่วมทุ่งบักบุ้งหลงเหลงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยจะได้ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราดังนั้นเนี่ยคิดก่อนมีสติก่อนที่จะพูดอะไรจะทำอะไรแล้วเราจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าผลประโยชน์จากคำพูดอ่าพูดง่ายว่า เราจะรอดจากคำพูดแก้ตัวแก้ต่างได้อืมมันหมายถึงการล่อนนะครับนี่ก็การล่อนนี่ก็การล่อนแต่คำว่าการล่อนแปลว่าเอาตัวรอด หมายถึงว่าอย่าไปโกหกใครอย่างที่บอกไปเรื่อยๆไม่น่าอย่างเงี้ยครับอย่าไปโกหกใครอย่าไป เอ่อ เขาเรียกว่าอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเพราะว่าเหมือนกันขว้างงูไม่พ้นคอสุดท้ายงูนั้นก็มาแหวงกัดตัวเราเองนะครับเหมือนกับกับดักนายพรานที่ตัวเองโดนไปเองอ่ะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าการตกม้าตายการตายน้ำตื้นใดๆเนาะจากคำพูดของเราแต่มันมีอำนาจของการที่ ฟื้นฟูได้จากคำพูดแปลว่า เราจะแก้ตัวแก้ต่างให้ตัวเองรอดได้อ่า ดังนั้นเนี่ยเป็นดาบสังคมนะอยู่ที่คุณใช้เป็นหรือเปล่าถ้าคุณใช้เป็น มันก็คือการเอาตัวรอด ถ้าคุณใช้ไม่เป็นดาบนั้นจะคืนสนอง ดาบนั้นจะทิ่มจะแทงจะบาดมือเราได้ จากการไม่ระวังในการใช้ โอเค ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ อยู่ที่ว่าตัวคุณจะเข้าใจและก็ทำตามนั้นหรือเปล่า คุณมาดูกัน ดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนอริแปลว่าปัญหาแก้ได้ ดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะแปลว่า ต่อให้มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ไปหาหมอก็รักษาหาย ดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรา ดาวมฤตยูในเรือนกรรมะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานแต่หมายความว่าใครที่เบื่อหน่ายก็จะได้เปลี่ยนและเป็นสิ่งที่ชอบ ดาวศุกร์ในเรือนลาภก็แปลว่ามันมีความสุขจริง ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศเป็นมหาจักรก็แก้กาลกินีแก้เรือนวินาศได้นะครับ แต่ต้องเหนื่อยนะจำไว้ว่าต้องเหนื่อยไม่เหนื่อย คือดวงชะตาบอกว่าต้องเหนื่อย แต่มันแก้ได้ก็เอาเหอะดีกว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ผล ก็หมายความว่า ทำดีมีผลนะพูดง่าย แล้วก็อยู่แค่หนึ่งเดือนเนาะอย่ากระไรมาก ดาวพุธอยู่กุมตัวเนี่ยพูดดีเป็นสีแก่ปากนะครับ ดังนั้นเนี่ยพูดวาจาอะไรก็เหมือนสีผึ้งอยู่ในปากนะครับ คือพูดอะไรก็ได้เงินได้ทอง พูดอะไรก็คนช่วยเหลือสนับสนุนดีเนาะอะไรประมาณนี้พูดแล้วละเอียดดีนะครับ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เห็นไหมครับ มีเรื่องดีเยอะแยะมากมาย แต่ก็อาจจะมีเรื่องเสียๆเนี่ยจิบจิบย่อยๆนะครับ ก็โอเค ไม่ว่ากัน สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ